สวัสดีค่ะน้องไอนะคะพบกับรายการฟินๆพาชิวค่ะ ก็มารีวิวสกุชชี่ที่เหลือนะคะ เป็นสกุชชี่ homemade อันนี้นะคะทำแพ็กเกจแล้วนะ
ไม่ใช่ข้าคิดต่อ
ก็อย่างที่บอกตำหนิอยู่ตรงไหนไปดูคลิปเก่าๆนะคะ
ตีให้ตายก็ไม่รับคิดต่อข้าเลยเหรอ
แล้วก็มีอะไรแบบไหนนะคะอะไรมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไม่บอกเลยว่าไม่สโลว์ผ้าถุงนะคะ
พลาดนอกใจแต่ตอนฮะ
รับโอนนะคะ
ตัวเองโรงเตี๊ยมที่ไหนเนี่ยรู้สึกจะเป็นของซ่งซื่อเจี๋ยแล้วรู้ไหมว่าโรงเตี๊ยมนี้เป็นของซ่งซื่อเจี๋ยหรือเปล่า
รับโอนนะ
โซ่เสียมันตายไปละ
โอ้โหเป็นลูกเมีย
โอเคนะคะ
ท่านก็ตายไปได้ไง ไอ้บ้าซ่งซื่อเจี๋ยนี่มันตายกินเวลาจริงๆเลยนะตัวเอง
slow มาก Royal Soft อ่ะ อันนี้นะคะ 15 บาทนะ
แล้วต้องการ เมื่อไหร่ถึงจะถูกเวลาช่วยบอกหน่อยเถอะ
Royal Soft นะคะ 15 บาทนะคะ
แล้วจะเป็นใครเหรอ
แล้วเจ้าเป็นใครข้าเป็นเถ้าแก่ที่นี่
15 บาทค่ะ
ถ้าตายก็รีบตายเลยไปข้าจะได้ไม่ต้องมาจากซานซีให้เสียเที่ยว
ตำหนิคือลอกตรงนี้อย่างอื่นไม่มีนะคะ
ซานซีเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเราได้ส่งสารมาจากซานซีย่า
โอ้มันจะเป็นขุนนางงั้นเหรอ
นี่นะคะเป็น
เพราะว่ามันคนซานซีมันเป็นเจ้านายของฮาเรา
บางแผ่นนะคะ
โอ้
ท่านให้ฮาเรามาที่นี่เพื่อส่งจดหมายสำคัญให้นายอำเภอที่นี่เองมาเป็นใครก็ไม่รู้ทำไมต้องบอกอะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่ว่าใครจะซื้ออะไรก็มีของแถมนะคะ ซื้อเท่าไหร่ก็มีนะ นี้นะคะ
คุณพ่อ ว้าวว้าวที่แท้พวกท่านก็เป็นคน
นี่โดนัทนะคะ
ตุ๊ดฉลาดจริงๆเลยว่าแต่ว่านายพวกท่านได้มาที่นี่เพื่ออะไรกันไม่ทราบ
ตำหนิตรงนี้นะคะ
มากเลยนะห้องพักที่นี่เต็มแล้วใช่ไหม
ตำหนิ
โอ้ยเต็มที่ไหนกันแล้วผมไม่หลอกคนนะเชิญนั่ง
ตำหนิตรงนี้นะคะ
นี่แกห้ามจับนะ
ก่อนเชิญนั่งได้ไปเก็บห้องก่อนนะเดี๋ยวจะมารับพวกท่านนะนะนะ
ไปชิวๆไป
ต่อไปนะคะเป็น ตัวนี้สองอันนี้30 นะคะตัวนี้30 ตัวนี้ก็30 นะคะ
อาซอ อาซอจ๋า อาซอ อาซอท่านอย่าเพิ่งร้องนะข้างนอกมีผู้ชายสองคนเห็นคนที่พี่ชายกับพี่สะใภ้ก็ส่งมาข้าก็ว่ามันต้องมีของนะ
ตัวนี้เป็น My Melody นะคะ 300 บาทนะ
อาซออย่าเพิ่งร้องห้ามร้องเลยนะถ้าอยากให้เจ้ากับพี่ชายออกมาห้องนี้ก่อนข้าจะได้เอาห้องให้มันเช่า
สโลนะคะ แพ็กเกจดูดีนะคะ อันนี้ติดไม่ได้แปะเทปไว้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ
จะได้สืบหาความรักกันบ้างจะทำลำบากหน่อยนะ
ไปสิจะไปก็ได้
ขาดเลยแปะเทปไว้ค่ะ
เว้ย นมเปล่าวะ
ไข่กูเดทามานะคะ
ติดใจ
เป็น
เหรอ
ไม่เก็บให้ลูกกินเถอะเดี๋ยวให้
ล็อตที่2 นะคะ
ไม่เป็นไรถ้าท่านชอบแล้วก็ข้ายกให้
ลูก
สโลนิด
ท่านนะ
มันคงไม่ดีละมั้งจะคงบีบอยู่ตั้งนานใช่หรือเปล่า
นึง
ข้าใช้โม่เอา
สโลนิดนึงนะคะคลิปนี้อาจจะยาวนิด
โม่นมเนี่ยนะ
น้ำซิ่ง
นึง
โอ
เหยิน
โอเคยาว
้ ของเจ้าทำเป็นน้ำซิ่งเดี๋ยวได้ด้วยเหรอ
ยางนะคะ เป็นยาง Hello Kitty
ไอ้หยา
นะคะ2กล่อง
อาซา
มาดูของแถมนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เฉพาะคนแรกเท่านั้นนะคะที่ซื้อ เป็นของโรงทะเบียนนะคะ เอ้ย เป็นของ ไปรษณีย์นะคะ อันนี้ก็เป็นของแถมกระดาษโน้ตนะ นี่นะคะ ให้เป็นแผ่นนะ เอาไปเขียนเล่นนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมสั่งกันมาได้นะคะ
แม่เหรอ
ถ้าใครอยากรู้ดีไลน์ใต้คลิปนี้เลยนะ
กองทัพเสื้อผ้ายักษ์หมด